เอาเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมท่านนะวันนี้เราก็อยู่รายการอะไรครับผม เงียบฝาพ่อ
ไป ไปไหนอะ
วันนี้เราจะมาเล่น Tower Mode กันนะครับซึ่งมีคนขอมานะครับซึ่งก็ไม่รู้ใครขอมาผมก็ลืมไปแล้วเหมือนกันนะครับมาโอเคไปดีกว่าเนิร์ด Tower มึงไปไหนเนี่ย
นี่ไง
กด เอฟ สอง กดยังกดแล้วไป Tower แล้วก็ไปอันที่อ้าวไอ้
ไปทางไหน
แม่งดำเฉย
โอ้ my goodness
เอ้า โอ้ my god กูไม่ได้เล่น
กูยังไม่ได้เล่นเล
What the fuck
ย
เอ้า หมดเวลาแล้ว
เอ้า
อะไรวะเนี่ยดูไหน Tower mode ชิบหายกดเล่น
จบคลิปนี้ครับสวัสดีครับ
ตอนจบคลิปแล้วนี้ เออโอเคสำหรับวันนี้ขอจบคลิปวันนี้ครับสวัสดีครับ